ธรรมสวัสดีนะครับนักเรียนโรงเรียนอัมพวันศึกษาทุกๆคนนะครับวันนี้ ในเรื่องของศาสนาพุทธในโลกยุคโลกาภิวัตน์นะครับหรือใน โลกยุค ของการพัฒนาระบบการสื่อสารต่างๆระบบการสื่อสารไม่ใช่เพียงแค่การพูดคุยนะครับระบบการสื่อสารเนี่ย มีทั้งการค้า นะครับการค้าก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะครับ มีระบบการขนส่งถ้าพูดกันตรงๆง่ายๆก็คือทุกอย่าง นะครับทุกอย่างไม่มีการสื่อสารเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าการสื่อสารทางกายวาจานะครับเพราะสองอย่างนี้สามารถสื่อ ความหมายหรือความต้องการของแต่ละคนได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้วาจาใช้น้ำเสียงออกจากปากนะครับหรือการใช้ภาษามือภาษากาย นะครับแล้วสองอย่างนี้ก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ในเรื่องของพระพุทธศาสนากับโลกยุคโลกาภิวัตน์ยุคเทคโนโลยีนะครับหรือพูดกันตรงๆว่ายุค สี่จุดศูนย์ ย่างเข้า ห้าจุดศูนย์ ห้าจี นะครับ G มาจาก Generation นะครับหรือขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่พวกเราเข้าใจนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ ห้าจี เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน นะครับขนาดระบบ หนึ่งจี ก็คือการสื่อสารแบบ ตอบแล้วโต้กลับ สองจี ก็คือแบบตอบโต้กันได้ สามจี ก็คือตอบโต้กันได้สามารถส่งข้อความหากันได้ สี่จี ก็คือสามารถที่จะมองเห็นหน้ากันได้ตอบโต้กันทุกอย่างและระบบ ห้าจี จะเป็นระบบที่ทันสมัยที่สุด ในยุคนี้ ยุคอันใกล้นี้นะครับ วงการเทคโนโลยีหรือถ้าพวกเราเข้าใจก็คือวงการไวเลสนะครับก็ได้ก้าวมาถึงยุคที่ห้านั่นก็คือ ห้าจี แน่นอนนะครับมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเราไปนะครับซึ่ง จากการทดลองในหลายๆองค์กรทั่วโลกนะครับเราได้พบว่าระบบ ห้าจี นี้มีความเร็วมากกว่าเครือข่าย สี่จี ถึง หนึ่งร้อย เท่า แสดงว่า แต่ละ เจเนอเรชันแต่ละ G นะครับก็จะมีการพัฒนาที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะเจ้าเทคโนโลยีนี้นะครับจะเปลี่ยนโลกทั้งใบอย่างแน่นอน ไม่ไม่เพียงแค่ว่า ห้าจี ที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ สี่จี เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเราขณะนี้นะครับ ก็ยังเปลี่ยนวิถีชีวิตคนเราหลายๆอย่าง นะครับ ไปทำงานที่ทำงานไม่ได้ก็สามารถทำงานที่บ้านได้ นะครับอันนี้พวกเราก็ได้เห็น ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็สามารถเรียนหนังสือผ่าน ระบบสื่อสารเทคโนโลยีได้จากบ้านไปถึงโรงเรียน และในตอนนี้นะครับเราจะเห็นชัดเลยว่า ห้าจี จะถูกนำมาใช้ในเทคโนโลยีเครือข่าย อย่างเต็มที่อย่างน้อยๆเนี่ย นะครับ สิบ ปี เพราะในทุกวันนี้ใช้ชีวิตประจำวันกับเครือข่ายการสื่อสารแทบจะเป็นการ ลมหายใจของพวกเราทุกๆลมหายใจเนี่ยมีการสื่อสารเทคโนโลยีนี้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบกระทันหัน นะครับ ซึ่งไม่มีอะไรเข้ามาแทรกแซงได้ และในบทความต่อไปนี้นะครับท่านผู้รู้นะครับได้ ทำการวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับ ห้าจี ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวงการ ชีวิตประจำวันเราไปตลอดกาล หนึ่งก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ไฮเทค นะครับเมื่อถึงยุค ห้าจี เราจะเห็นอุปกรณ์อันชาญฉลาดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างเช่น รถไร้คนขับ ลำโพงอัจฉริยะที่ยิ่งกว่ายี่ห้อต่างๆนานานะครับที่มีความดังที่มีความไพเราะที่ดีขึ้นและก็สามารถรักษาความปลอดภัยในระบบสูงสุด บางทีเราอาจจะนึกถึงเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติหรือเครื่องให้อาหาร อัตโนมัติ ที่คุณมี ทิ้งไปเลยนะครับ ด้วยระบบเทคโนโลยี ห้าจี เพราะว่าเราจะเข้าถึงเครื่องใช้ต่างๆได้มากขึ้นและรวดเร็วขึ้นเพราะทุกอย่างจะเชื่อมต่อด้วยการ ใช้ระบบไวเลสหรือการตอบโต้อย่างไร้ดีเลย์นะครับ ในยุค ห้าจี เราจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆหรือสื่อสารทางไกลได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นโดยที่ไม่สามารถ สัมผัส ถึงอุปกรณ์นั้นได้แต่เราจะสามารถใช้การเชื่อมต่อด้วยระบบไวเลส Wi-Fi ระบบ ห้าจี นะครับ ห้าจี อยู่ในอะไรบ้าง สอง นั่นก็คือ ห้าจี จะอยู่ในเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ จากผลการวิจัยนะครับของ Deloitte Risk Study ห้าจี จะช่วยให้โลกใบนี้มีพื้นที่เขตของสัญญาณอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเราจะได้เห็นว่า เมืองที่ทันสมัยสังคมที่ทันสมัยบ้านที่ทันสมัยด้วยอานุภาพของระบบอินเทอร์เน็ตอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ต่างๆบนโลกเนี่ย ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตจะพัฒนาขึ้น เช่นอะไรบ้างหลอดไฟไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแต่ใช้การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้านาฬิกากล้องที่จอดรถไฟบนถนนหรือแม้แต่หนังสือเดินทางจะสามารถส่งข้อมูลสื่อสารและเชื่อมต่อซึ่งกันและกันได้ด้วยระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพียงแค่คุณคลิกเข้าไป นะครับ นั้นแล้วระบบ ห้าจี นอกจากจะอยู่ในเรื่องของเครือข่ายก็จะอยู่ในหัวข้อที่สามนั่นคือการรักษาสุขภาพ นะครับ จะดีแค่ไหน ถ้าศัลยแพทย์สามารถผ่าตัดผู้ป่วยแบบข้ามทวีปได้ด้วยหุ่นยนต์โอ้โห อันนี้นักเรียนครับ สมัยก่อนเนี่ยคุณหมอรักษาเนี่ยจะต้อง ตัวต่อตัว นะครับต้องมีการสัมผัสคนไข้ต้องอยู่กับหมอแต่ในยุคปัจจุบันอีกไม่กี่ ปีข้างหน้า เราจะใช้เทคโนโลยีด้วยหุ่นยนต์ในการทำศัลยแพทย์ผ่าตัดผู้ป่วย แบบคนละที่ด้วยระบบหุ่นยนต์นะครับด้วยความเร็วของเทคโนโลยี ห้าจี ที่ส่งสัญญาณแบบเรียลไทม์ได้อย่างแม่นยำสามารถทำให้การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์นั้นเป็นไปได้ และถ้าหากเราอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทที่มีการจำกัดเข้าถึงด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพระบบ ห้าจี เนี่ยจะช่วยให้ได้สามารถติดต่อกับหมอที่ดีที่สุดในโลกจากระยะไกลได้โอ้โหไม่ธรรมดา และคุณหมอคนนั้นก็สามารถช่วยได้ด้วยการวางแผนระบบ ร่างกายระบบการรักษาด้วยระบบ เอ ไอ สุดอัจฉริยะ นะครับและสามารถวินิจฉัยสามารถ วิเคราะห์ ความเจ็บป่วยไม่สบายเราได้อย่างทันท่วงทีนี่คือระบบ ห้าจี มันสุดยอดมากนะครับ แต่ก็ต้องแลกด้วยมาด้วยความซับซ้อนในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดสิ่งต่างๆในระบบแต่ก็ต้องมีผู้รู้นะครับให้ความรู้ให้ข้อมูลในการอธิบายข้อมูลการใช้ต่างๆและต่อมานะครับหัวข้อที่สี่ก็คือสถานที่ทำงานอย่างที่พูดให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าเราไม่ได้ไปทำงานที่บริษัทที่ทำงานแต่เราสามารถทำงานที่บ้านได้ แม้แต่เรียนเจ็บป่วยไม่สบายก็สามารถเรียนพร้อมกับเพื่อนๆได้ด้วยระบบ ห้าจี ปัจจุบัน สี่จี เรายังเรียนพร้อมได้ระบบ ห้าจี จะมีความทันสมัยมากกว่านี้นะครับ ห้าจี นะครับจะปลดล็อกประสิทธิภาพที่พวกเรามองข้าม ไปในที่ทำงานหรือที่เรียนด้วยระบบ ห้าจี จะช่วยให้งานหรือการเรียนของเรานั้นรุดหน้าไปรวดเร็ว และก็ระบบ เอ ไอ นะครับจะสามารถช่วยงานเราได้อย่างมีประสิทธิภาพในการเรียนการสอนค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับการผลิตต่างๆการผลิตเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆหรือโรงงานอุตสาหกรรมนะครับด้วยระบบ ห้าจี เหล่านี้นะครับจะโยงไปถึงการเกษตรด้วย นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่า ห้าจี จะส่งผลกระทบต่อในทุกๆมุมมองของชีวิตอย่างแท้จริงแต่ถ้าหากเราลงทุนเข้าใจศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับรองรับ การเข้าถึงเทคโนโลยีด้วยระบบ สี่จี ห้าจี ในตอนนี้เราจะก้าวสู่ยุคใหม่ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้เข้าถึงพร้อมกับคนอื่นๆได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีความเป็นไปได้สูงว่าระบบ ห้าจี จะเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นและจะนำมาใช้ในการปฏิวัติเทคโนโลยีและก็ปฏิวัติคุณภาพชีวิตรวมถึงการเชื่อมต่อกับประชากรบนโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแน่นอนนะครับและก็รวมทั้งกับวัฒนธรรมประเพณีต่างๆอย่างเช่นในยุคปัจจุบันโควิดนะครับโควิดในปัจจุบัน เป็นระบบ การ สื่อสารหรือการเรียนการสอนในระบบ ห้าจี เดี๋ยวในสัปดาห์ต่อไปเราจะมาพูดถึงกันนะครับว่าการใช้เทคโนโลยีด้วยระบบ สี่จี และ ห้าจี ในยุคปัจจุบันมีความสำคัญอย่างไรในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ดังนั้นแล้วในเรื่องของวิชาพระพุทธศาสนาในเรื่องของศาสนานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารในปัจจุบันด้วยระบบ สี่จี และ ห้าจี ในระดับโรงเรียนนะครับทางฝ่ายพระพุทธศาสนาในระดับมหาวิทยาลัย ในปัจจุบันนะครับครูบาอาจารย์โดยเฉพาะคณะพระสงฆ์ หรือครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาสบุคคลทั่วไปก็ได้ใช้ระบบ ห้าจี นะครับในการเข้าถึงการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะ ในช่วงโควิดแบบนี้เราไม่ได้เข้าห้องเรียน เพราะว่าจำกัดในการนั่งรวมกันแต่เราสามารถใช้เทคโนโลยีระบบอินเทอร์เน็ตระบบ wireless Wi-Fi ต่างๆเนี่ย สอนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นะครับและวิถีชีวิตวัฒนธรรมเราก็จะเปลี่ยนไปในเรื่องของการติดต่อสื่อสารแต่ความเข้าถึง การใช้ชีวิตในปัจจุบันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่อย่าทิ้งในเรื่องของสติสัมปชัญญะปัญญา นะครับและวัฒนธรรมการสื่อสารด้วยการพูดวัฒนธรรมการสื่อสารด้วยกายก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทยขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนาได้อย่างกลมกลืนและก็เจริญกันไปควบคู่กันไปนะครับทั้งถ่ายทางฝ่ายพุทธจักรทั้งฝ่ายอาณาจักรนะครับในเรื่องของ การปกครองในเรื่องของการใช้คุณธรรมจริยธรรม นั่นแล้วคุณธรรมจริยธรรมในพระพุทธศาสนาจะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับเราเข้ามาสู่ ใน การใช้ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะผ่านมนุษย์ผ่านบุคคลเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการจะต้องอยู่ร่วมกัน ให้ได้เข้าถึงแล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับและไม่มีสิ่งอื่นใด ที่จะพัฒนาไปได้หากมนุษย์เราไม่นำมาใช้แล้วก็ปรับปรุงมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้ววันนี้เราท่องระบบอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ที่สุดและให้มีความรู้มากที่สุดในการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตให้มีความสุขในการใช้เทคโนโลยี นะครับให้ได้ความรู้จากสิ่งที่เราใช้เทคโนโลยีแล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีสติและอย่างมีความสุขกันทุกคนนะครับธรรมะสวัสดีครับ